บทที่สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิรวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเพหิวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธา ตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัสนายภิกขุสังขันจา อัทโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานัง เอตาทโหสิอายังโคภควาสเกสุวิหารติกปิรวัตุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสพเพหิวารหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังขันจา ยันนูนามยัมปีเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาปเสยยามาติ อัทโคตาเทวตาเสยยถาปิมนาภลวา ปุริโสสมัญชิตังวาพาหังปสาเรยปสาริตังวาพาหังสมิเชยเอวเมวะ สุทาวาเสสุเทเวสุอันตระ หิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อัทโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอทังสุเอกมันตังทิตโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหาอิมัง ธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิตะ สังขันเต อัทโคอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาเส ตตาภิกขโวสมาทหังโสจิตตังอัตโนอุชุกมะกังโสสารถีวาเนตานิขเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัทโคอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสิเขตวาคีรังเขตวาปริคัง อินทขีรังโอหัจจมะเมชา เตจรันติสุทาวิมาราจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัทโคอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสิ เยเกกิพุทธังสรณังคตาเส นะเต ขมิสสันติ อปายภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวมนุเทวกายังปุ ปริปุเรสันติติอัตโคภควาภิกขุมันเตเส เยปุเยนะภิกขเว ทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจาเยปิเตภิกขเวหิสุง อติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาหิสุงเสยยถาปิมยหังเอตระหิเยปิเต ภิกขเวภวิสันติอนาคตาปัจ มัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิมยหัง เอตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิตสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ เทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามีติเอวเม เอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจา สิโลกมนุกสามิยถาภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมะ หังสาพิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปสันนมานาวิลา พินโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัตเวตโตมันตยิสัทธาสาวเกสัสสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปมะกรุงสุตวะพุทธศาสนังเตสัมปรุปตุระหูญาณังอมนุสสานทัสสนังอเปเกสตมัทธคุง สหสังอัทสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะ มัทธสุงอเปเกนัตตมัทธคุงทิสาสัพพาพุตาหุง ตัญจสัพพังอภิญญายาววคิตวานาจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวายาคาภุมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตอนนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชาสหัสหิมาวตายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสราสสหัสสายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคาหิโกเวปุลลสานิเวสนังพิญโยนังสัตตสหัสสังยะขานังปยิรูปาสติกุมพิโรราชคาหิโกโสปาคาสมิติงวนัง ปุริมันจติสัง ราชาทตารัตโทปสาสติ คันธปานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโต วันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจติสังราชาวิรุณ ราโหตปัสสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะ มหาโวอินทนามามหาภลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโคปัสสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหาภลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจติสังราชากุเวโรตปัสสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทัตตารโท ทักขิเนนะวิรุฬหะโกเว ปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโรตรังทิสัง จัตตาริเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัน ทัทันลามานาอัทังสุวเนกปิลวัฏเว เตสมายาวิโนทาสาอาคูวันจา นิกาสถา มายาคูเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูโตสหจันทโน กามเสโทจะ กินุคันทุนิคันทุจะปนาโทโอปะ มัญโยจะเทวสูโตจะมาตลิจิตตเสโน จะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพโรสุริยวัชชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพ ภาสหาราชุพิโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐคูนาภาสานาคาเวสาราสหตัชกากัมพาลสตราคูปายาคาสห ยาติพิยามุนาทตารธาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายาสาเตวนะ มัชฌปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสานามัง อภยันตทานาคาราชานามาสิสุปันนโตเขมะ มะกาสิพุทโธ สันสันนหาหิวาจาหิอุปวาหยันตานาคาสุปันนาสารณะ มะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตาภาตโร วาสาวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราทานเวคสาเวปจิติสุกิติจะปหาราโทนมุจีสหสตัญจะภริปุตตานังสพเพ เวโรจนามกาสันในหิตวาภริง เสนังราหุมัทธปุมะปุมุปาขมุงสมโยธานิพัทธันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยจะตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะสัสสะสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมนธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหารีจะอาสมาจะทุเว ยามาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรขิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรขิตา นักขตานิปุรขิตวาอาคูมันทวาราหกา วาสุนังวัสโวเสโท สักโกปาคาปุรินทโท ทัสเสเตทัสสทา ทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตอนนาวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาทาคูสหภูเทวาจาลมัคคิสิขาริวาอาริธกาจโรชาจะอุมาปุปานิภาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจาเนชกาสุเรยรุจิราคูอาคู วาสวเนสิโน ทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมนธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานามานุสามานุสุตตมา ขิทาปทุสิกาคูอาคู มโนปทุสิกาอาทาคูหารโยเทวาเยจโรหิตวาสิโน ปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตอนนาวันโตยสสิโนโมนธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกาการุมหาอรุณาอาคูเทว อาคูเวคานาสาสหะโอทาตะขยะหะปะโมคาอาคูเทวาวิจักขานา สัทธามัตตา หาราคชามิสกาจายสัสสิโนฐานะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวสติทัสเสเตทัสสทากายาสพเพนานัตตาวนีโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสีตายามากัตถกาจยสัสสิโน สัมพิตกาลามเสธาโชตินามาจะอาสาวานิมานารติโนอาคูอาทาคูปารณิมิตาทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สเตเตเทวานิกายาสพเพนานัตตวานิโน นามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสาธิสาสหะปวุฒชาติมะขีรังโอคติน นามาสาสวังทักเขโมคาตารังนาคัง จันทังวะอสิตาติตัง สุพรหมาปรมัตโตจะปุตตา อิทธิมโตสหะ สันนังกุมารโรติโสจะโสปาคาสมิติงวนัง สหัสสะพระมโลกานังมหาพรหมาภิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโส ทัสเสถาอิสราอาคูปัจเจกะ วสวัตติโนเตสัญจะ มัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพพัมมะเกมารเสนาภิกามิปัสสะกันนะหัสสะมันทิยัง เอถาคันนะหาทาพันธธาราเคนะพันธมัทุโวสามันตาปริวาเรธามาโวมุนจิตถะโกจินัง อิติตถามหาเสโนกันนะหาเสนังอเปสยิปานินาตละมาหัจจะ สรังกตวานาเพระวังยะถาปวุสโกเมโคธนยันโตสวิชชุโกตถาโสปัจจุ ทาวติสังกุโทอาสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะววกิตวานาจกุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเก สาสเนระเตเทวกายะ ระเตมารเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอัตตปัมมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวิตราเคหิปกามุง เนสังโลมัมปิอินชยุงสเพวิชิตาสังคามาพยาติตายสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ มงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิตมติเตโช ชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตาปุญญาธิการสะ สัพพันนตารายนิวารณสมัทธัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวัตติงสมะหาปุริสะลักขณานุภาเวนะอสีตายะ ญานุภา ยัญชนานุภาเวนะ อัตุตระสตะ มังคลานุภาเวนะฉัพพนรังสิยานุภาเวนะ เกตุมาลานุภาเวนะ ทัสสะปารมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะ ทัสสะปรมัตถปารมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสหัส สัทธัมมขันธานุภาเวนะนวโลกุตระ ธัมมานุภาเวนะ อัฏฐังคิกมัคคานุภาเวนะอัฏฐสมาปฏิญานุภาเวนะสาร พิญญานุภาเวนะจตุสัจจายานานุภาเวนะทัสสะภะละทัสสะภะลญาณานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา นุภาเวนะสัพพ ปริตตานุภาเวนะรัตนัตยสารณานุภาเวนะตุยหังสัพพโร คาโสกุ กุปัทถวะทุก ทุกขาโทมนัสสุปายาสาวินัสสันตุสัพพอันตรายาปิ วินัสสันตุสัพพสังกปาตุยหังสมิชชันตุทีฆายุตาตุยหังโหตุ สตวัสสาชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทา อากาสาป พัตวนะภูมิคังคามหาสมุทธาอารักขกาเทวตาสทาตุมเหอนุรักขันติ ภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสเทียภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสเทียภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต นักขตยยักขภูตานัง ปาปะคหานิวารณาปริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนักขตายขภูตานังปาปะคหานิวารณาปริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนักขตายขภูตานังปาปะคหานิวารณาปริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเว ภัทเทกรัตตคาถาอติตังนานะ วาคเมยะอปติกังเคอนาคตังยะถาติตัมมหินันตังอปตัญจะอนาคตัง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังวิรังอสังกุปังตังวิธามา นุภารุหเย อเชวะกินจมาตปัง โกชัญญามรณังสุเว นะหิโนสังฆรันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมตันทิยัง ตังเวภัทเทการตโตติสันโตจิกเตมุนีติ อภินหปัจเจเวขณปาฐาชราธัมโมมหิชรังอนัตติโต พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติโต มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโต สัพเพหิ เมปิเยหิมนาเปหินานาภโววินาภโว กัมมัสสโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโน ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวา ปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิ เอวังอเมหิอภินหังปัจเจเวคิตาพัง